เพราะฉะนั้นทีมแรกที่จะมาโชว์ความสามารถเป็นทีมของเทรนเนอร์เสียงสวยปนัดดาเรืองวุฒิค่ะ เขาบอกว่าสาวๆในทีมนั้นเสียงทรงพลังทั้งสิ้นเลยนะคะ เขาจะมาสะกดใจคุณผู้ชมค่ะ ลูกทีมนะคะ น้องเคียร่า น้องเฟิร์น น้องเบนและน้องพายพายค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วได้สี่สาว สัปดาห์นี้ก็ได้สี่สาวอีกเหมือนเดิม แต่ว่าจะโตขึ้นมาหน่อย ทั้งเคล่า ทั้งพายพาย น้องเบนและน้องเฟิร์นสี่คน แต่คราวนี้เราจะเหนื่อยนิดนึงเรื่องของการบิวเพราะว่าสาวๆของเราเริ่มโตเป็นสาวจริงๆนะ พูดง่ายๆเลย เด็กเริ่มโตขึ้นเขามีความกังวลมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือจุดยากของของทีมของนัทในคราวนี้
Some think it's noise, I think it's pretty. คือเหมือนกับแบบว่าเอ้าคนอื่นคิดว่ามันเสียงโหนวกหูอะแต่ฉันว่ามันโอเคนะ
I am what I am มันคือเพลงที่ที่สุดของความมั่นใจแล้วอะถ้าเราไม่มั่นใจ ถ้าเรากังวลอยู่ มันไม่ออกจริงๆนะ
ก็ยากตรงเรื่องเสียงสูงค่ะ ซึ่งหนูไม่ถนัดเลย <laughs> ยากตรงที่ accent ภาษาอังกฤษอะค่ะ หนูทำไม่ค่อยได้ ส่วนที่หนูกังวลก็ตรง I am อะค่ะหนูไม่ค่อยจะได้
อีกนิดนึง I ห่วงมากที่สุดคือเคล่าค่ะเขาโชว์เรื่องเสียงร้อง เสียงร้องเขามีพลังอยู่แล้วอะแต่ว่าเรื่องของพลังในการโชว์เป็นความเป็น entertainer เนี่ยมันต้องช่วยดันกันขึ้นมา
I don't want pity.
It's different to, to what I know, because like normally I sing um, alone, but when I sing with the group, it feels different, and I have to dance, so that's tiring as well.
ไม่ต้องตื่นเต้นลูกร้องได้อยู่แล้ว เต้นได้อยู่แล้ว แต่เพียงแค่ว่าสนุกขึ้น สนุกขึ้น
แต่ก็บอกน้องไปว่าไม่เป็นไรเราเอาสดใส มั่นใจ ใส่คนดูไปเลย
I am what I am. I don't want praise. I don't want pity. I bang my own drums. Some think it's noise. I think it's pretty. And so what if I love and struggle and each angle? Why not try to see things from a different angle? Your life is a shame till you can shout out, I am what I am.
I am what I am. I don't want grace, I don't want pity. I bang my own drum, something is new. I think it's pretty. And so what if I love a sparkle and each bangle? Why not try to see it from a different angle? Your life is a sham. Do you can shout out, I am what I am. I am what I am, and what I am needs no excuses. I deal my own age. Sometimes the age, sometimes the disease. It's one life, there's no turn and no deposit. One life, so it's time to open up your closet. Life's not worth the time till you can shout out, I am what I am. I am what I am, and what I am needs no excuses. I dear my own name. Sometimes the age, sometimes reduces. It's one life, there's no turn and no deposit. One life, so it's time to open up your closet. Your life worth the dim till you can shout out, I am what I am. I am, I am good. I am, I am strong. I am, I am somebody. I am, I do belong. I am, I am good. I am, I am strong. I am, I am somebody. I am, I do belong. I am, I am beautiful. I am, I am true. I am, I am worthy. I am as good as you.
ขอบคุณค่ะ และนี่ทีมแรกค่ะ เทรนเนอร์ปนัดดาเรืองวุฒิค่ะ และสี่สาวแสนสวยค่ะ เดี๋ยวเราจะย้ำในเรื่องของอายุและชื่อเล่นอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อว่าแต่ละท่านกำลังให้คะแนนในใจอยู่ น้องๆคะทำได้ดีมากเลยลูกค่ะบอกชื่อเล่นและอายุก่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเฟิร์นนะคะ อายุ สิบ ปีค่ะ
น้องเฟิร์นเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเบนนะคะ อายุ สิบ ปีค่ะ
เคียร่าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเคลาค่ะ อายุ สิบปีค่ะ
และสุดท้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพายพายอายุ เก้า ปีค่ะ
และนี่คือชื่อเล่นและอายุของพวกเธอทั้งสี่คนที่บอกแบบนี้เพราะว่าคณะกรรมการของเราย้ำกันสักนิดหนึ่งหลักเกณฑ์ในการให้คะแนนมีสองหลักเกณฑ์ด้วยกันนะคะหลักเกณฑ์แรกคือให้อายุตามความสามารถในด้านดนตรีตามอายุค่ะเนื่องจากว่าน้องๆแต่ละคนมีอายุที่แตกต่างกันออกไปส่วนอีกหนึ่งหลักเกณฑ์นั่นก็คือความเป็น entertainer ค่ะดูแล้วมีความสุขเหลือเกินดูแล้วมีรอยยิ้มดูแล้วอยากดูต่อนี่แหละค่ะความเป็น entertainer สามารถให้คะแนนในสองหลักเกณฑ์หลักๆนี้ได้เลยค่ะเมื่อสักครู่นี้ชมไปแล้วครูฟ้าใสเป็นยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
เอ่อต้องบอกว่าเห็นด้วยกับเอ่อพี่หนุ่มแหม่มนะคะว่าดูแล้วอมยิ้มไปด้วย คือครูรู้สึกว่าออกมาแล้วทุกคนมีพลัง แล้วไม่ใช่แค่พลัง มันเป็นรอยยิ้มที่ทำให้ทุกคนตรงนี้สนุก มีความสุขไปด้วยเอ่ออย่างหนึ่งที่ครูรู้สึกเนี่ยครูรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยมีอาการตื่นเต้นกันนิดๆใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่าอาการตื่นเต้นเนี่ยพวกหนูควบคุมกันได้ดี เพราะฉะนั้นเรื่องของพลังเสียงเลยออกมาดีมากอย่างไม่มีปัญหา และอย่างหนึ่งที่ครูต้องชมเลยคือเรื่องของความเป็นทีมเวิร์กวันนี้พวกเราถามจริงๆแล้วก็คือเราต้องเลือกคนใดคนหนึ่งคนที่ดีที่สุด
ค่ะ
แต่พวกหนูโชว์มาสี่คนคือครูดูแล้วครูรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นโชว์เป็นโชว์ที่ทำร่วมกัน
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ครูครูต้องขอปรบมือให้เลยเก่งมากๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ครูเป็ดค่ะ เห็นกำลังก้มหน้าก้มตาดูรูปดูชื่อน้องกันใหญ่เลยเชิญค่ะ
คือ เป็นกรรมการมันก็หนักใจฮะ เพราะว่าโชว์นี้เนี่ยต้องบอกว่าน้องๆทำได้ดีแล้วฝากชมถึงเทรนเนอร์ด้วยว่าว่าทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คราวนี้มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าจะเป็นปัจจัยในการตัดสินก็คือ เมื่อเราดูโชว์แล้วเนี่ยเนื่องจากความสามารถใกล้เคียงกันเสียงที่ใช้ออกมาใกล้เคียงกันเนี่ย แต่เราจะดูสีหน้าแววตาและความเต็มที่บนเวที ผมว่าตัวนั้นสำหรับผมนะครับจะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะเป็นคนที่ผ่านเข้ารอบต่อไป เราดูที่ความเต็มที่บนเวทีนี้ครับ
ขอบคุณครูเป็ดมากค่ะและขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เทรนเนอร์ปนัดดาและสี่สาวทรงพลังค่ะ
ขอบคุณค่ะ